อยู่ในสังขารขันธ์อยู่ในกองทุกข์หน้าที่ต่อทุกข์คือการรู้ไม่ใช่การละนะ งั้นอย่าไปคิดที่จะสู้กิเลสไม่เคยมีใครสู้กิเลสได้เลย มีแต่รู้ทันแล้วกิเลสครอบงำจิตไม่ได้ แล้วสุดท้ายจิตเลิกปรุงแต่งกิเลส กิเลสนั่นแหละจิตสร้างขึ้นมาเอง แล้วเสร็จแล้วมันกลับมาครอบงำจิต อย่าไปคิดสู้มันนะ สู้
เจ้าค่ะ
กับมันนะสู้ไม่ได้หรอก รู้อย่างที่มันเป็น ดูกราภิกษุทั้งหลายจิตมีราคะรู้ว่ามีราคะจบลงแค่นี้เอง ดูกราภิกษุทั้งหลายจิตไม่มีราคะก็รู้ว่าไม่มีราคะ จิตมีโทสะรู้ว่ามีโทสะไม่มีโทสะก็รู้ว่าไม่มีโทสะแค่นี้เองไม่มีเกินนี้หรอกไม่มีเกินรู้
ค่ะหนูรบกวน หลวงพ่อเมตตานำภาวนาแม่ค่ะพาแม่มาด้วยค่ะ
ไหนแม่ขอดูหน้า ไม่เห็นนะเห็นแต่ปลายผม ยืนได้ไหมยืนขอดูหน้านิดหน่อย <laughs> ไปฟังซีดีนะ แล้วรู้ทันจิตไป อย่างบางวันเราห่วงลูกเราเรารู้ว่าห่วงนะ บางวันมีความสุขบางเวลามีความทุกข์เราดูความรู้สึกของเราที่เปลี่ยนแปลงไปนะ โยมแม่ไปดูอย่างนี้ อ้าวส่งไปข้างหลังยืนอยู่โน่นคนสุดท้ายแล้ว
กราบนมัสการหลวงพ่อครับ
ว่าไง
ก็ ฟังซีดีหลวงพ่อมาประมาณ5ปีครับก็ ปฏิบัติดูกายดูใจตามที่หลวงพ่อแนะนำครับ
อืม
ก็เคยตั้งจิตอธิษฐานว่าขอให้มีบุญได้มาฟังหลวงพ่อนะครับได้มีโอกาสมาส่งการบ้านนะครับ
อืม
ก็ตอนนี้ก็อยู่ตื่นเต้นนะครับดีใจที่ได้มีโอกาสส่งการบ้าน
อืมดีที่รู้นะ จิตถึงฐานไหมจิตตั้งมั่นไหมขณะนี้
ตอนนี้ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นสังเกตดูความรู้สึกของเราสิมันกระจายออกข้างนอกหรือเปล่า ลองย้อนกลับมาดูจิตสิย้อนได้ไหมหรือมันดีดออกไป เห็นไหมมันเด้งออกไหม
มันกำลังกลับเข้ามาครับ
นี่กลับแบบดึงไหม ถ้าดึงแล้วจะแน่น นะให้มันเข้าบ้านไว้นะแต่อย่าไปรักษาไว้ ออกไปข้างนอกรู้ทันมันจะเข้ามาเองนะ
ครับ
อย่าดึงเข้ามา แล้วพอเข้ามาแล้วก็อย่ารักษาไว้มันจะไหลออกไปอีกก็ไม่ว่ามันนะรู้ว่ามันออก
มาถูกทางไหมครับหลวงพ่อ
โอ้ยมาถูกสิมาบัวคู่ได้ก็ถูกแล้ว <laughs> หลงไปที่อื่น นะถ้ามีสติรู้กายรู้ใจได้นะรู้ด้วยใจเป็นตั้งมั่นใจเป็นกลางก็ถูกทั้งนั้นแหละ ใจหนีไปคิดทราบไหมเวลาใจหนีไปคิด
ทราบครับ
นะให้รู้ทัน ใจหนีไปคิดเรารู้เราก็ใจกลับมาอยู่กับตัวเองพอกลับมาอยู่ตัวเองแล้วอย่าไปเพ่งให้นิ่งๆนะ ก็ร่างกายเคลื่อนไหวก็รู้สึกเอาจิตใจเคลื่อนไหวก็รู้สึกเอาแอบไปคิดอีกหรือยังอยากพูดหรือเปล่า เนี่ยรู้ทันลงไปอย่างนี้นะเป็นขณะขณะไปรู้สบายๆ
ครับ
การดูจิตเนี่ยมีหลักอยู่3ประการ ก่อนดูอย่าไปดักดู ให้ความรู้สึกเกิดแล้วก็ค่อยรู้เอา อย่าไปจ้องรอดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นมันจะไม่เกิดอะไรเลยมันจะว่าง เพราะฉะนั้นก่อนดูอย่าไปดักดูนะให้ความรู้สึกเกิดแล้วค่อยรู้เอาระหว่างดูดูห่างๆอย่าถลำลงไปดู ดูแล้ว นะยินดีให้รู้ทันยินร้ายให้รู้ทันจิตจะเป็นกลางแยกตัวออกมาเป็นคนดูได้ อย่างนี้จิตหนีไปคิดไหม
ไม่ครับ
ไม่คิดแน่นะ
จิตกำลังนิ่งฟังหลวงพ่อพูดอยู่ครับ
นี่ไงฟังหลวงพ่อรู้เรื่องอ่ะแสดงว่าจิตออกนอก
<laughs>
นะจิตไปอยู่ที่หลวงพ่อใช่ไหม
ครับ
ก็คือมันไม่ตั้งมั่น รู้ทันอย่างนี้นะ ใช้ได้ไปทำอีก
นมัสการหลวงพ่อครับ
อ่ะหมดอ้าวยังเหลืออีกคนหนึ่ง หลงอยู่โน่น มีความสุขไหม รู้สึกไหมมีความสุขดูซิความสุขเที่ยงไหมดูเฉยๆอย่าคิดเอา เห็นไหมว่าไม่สุขอย่างตะกี้แล้วใช่ไหมความสุขก็ไม่เที่ยงนะ ความทุกข์ก็ไม่เที่ยงกุศลอกุศลก็ไม่เที่ยงดูของจริงอย่างนี้แหละ เชิญ
ครับ ก็ปฏิบัติเดิมเคยดูลมหายใจหายใจเข้าพุทหายใจออกโธครับ
ทำเหมือนหลวงพ่อแหละ
ทีนี้เคยปรึกษาคุณมาลีคุณมาลีบอกว่าบางทีผมไปติดอยู่กับ
ไปเพ่ง
ลมหายใจครับ ก็เลยลองไปดูกายดูครับ แต่รู้สึกว่ามันก็ไม่ มันหลงครับ
คืออย่าไปกลัวสิ
ครับ
หายใจก็ได้นะเราทำกรรมฐานที่เราคุ้นเคยดีที่สุดละ หายใจแล้วจิต